ก็จะรู้ว่าพื้นดิน
ครับสวัสดีครับวันนี้พามาชมสวนทุเรียน
ท้องฟ้าดาวบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ
ที่ เมืองกาญ เรียกว่าในจังหวัดกาญจนบุรี
อย่างพอเพียง
เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีทุเรียน
ใกล้ตัวความสุขยังม
เรียกว่า
ี
อร่อย
อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ
หวานกรอบ นี่ครับดูลูก งดงามครับมีความดก
สุขจริงแท้ในชีวิตคน
นี่ครับลูกนี้
จะค้นเจอได้ไม่ไกล
สวยครับ
อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
เนื้อที่ประมาณ 1,000 กว่าไร่ เรียกว่าสมัยก่อน คนคาดไม่ถึงว่าเมืองกาญจะมีทุเรียนแต่บัดนี้ก็ ปรากฏการณ์แห่งความเจริญ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เป็นจังหวัดแห่งการมีผลไม้ ที่อร่อย หลายๆอย่างมีทั้งกล้วย เรียกว่านี่ครับทุเรียน ลูกใหญ่ๆครับนี่ยังไม่แก่
ความมุ่งมั่นยังมีอยู่ ยังต้องสู้ต้องทำทุกอย่าง อยู่บนทางที่แม้จะเหนื่อยแต่ยังไหว
ครับนี่บรรยากาศแห่งความร่มรื่น
ยังต้องคิดต้องทำด
ครับสวยงามครับ
ี ต้องมานะภาคเพียรเข้าไป